ร้อมนะพร้อมที่จะมาให้ข้อมูลก็รอตำรวจเรียกอยู่นะครับตำรวจก็ยังไม่เรียกสักทีก็เห็นทางฝ่ายพี่อ้อยเนี่ยเข้ามาที่เนี่ยหลายครั้งแล้วนะครับแต่ว่าปรากฏว่า เมื่อคืนที่ผ่านมานะก็มีตำรวจเนี่ยไปตามผมออกมาเซเว่นเนี่ยจากผมต้องบอกว่าผมอยู่บ้านทุกวันนะครับตามที่สื่อบอกว่าไปไหนเนี่ยอันนี้ไม่ใช่เรื่องจริงนะ ออกไปตามผมไปที่เซเว่นไม่พอเมื่อเช้านะครับเมื่อเช้าเนี่ยตำรวจกองปราบนะ3 คันนะครับไปดักซ้ายขวาข้างหน้าบ้านผมอ่ะนะจนผมต้องออกไปบอกกับตำรวจกองปราบเลยนะที่ไปเฝ้าอยู่นะครับเนี่ย นะว่า ผมอยู่บ้านนะ จะเข้ามาบ้านเลยก็ได้นะไม่ต้องรอหมายหรืออะไรเธออยากจะมาตรวจค้นเนี่ยผมยินดีนะเนี่ย มิตซูคันหนึ่งนะผมเดินเข้าไปคุยกับตำรวจเลยนะเมื่อเช้านะครับแล้วก็ฟอร์จูเนอร์อีกคันหนึ่ง นะแต่ว่าพอผม กลับเข้าไปบ้านอีกแป๊บหนึ่งออกมาดูอีกทีนึงก็กลับไปแล้วทีนี้ผมก็เลยเกิดความไม่สบายใจแหละนะว่าถ้าตำรวจต้องการที่จะให้ผมมาให้ข้อมูลนะผมก็บอกว่าผมรอมาตั้งนานแล้วนะ ที่ผ่านมาเนี่ยผมก็อยากให้ทางฝ่ายพี่อ้อยเนี่ยให้การให้เต็มที่นะครับผมเคยทำหนังสือมาครั้งหนึ่งนะมาถึงที่เนี่ยนะครับตั้งแต่ตอนคดีโอนมาใหม่ๆผมบอกว่าขอให้สอบผู้กล่าวหานะครับอย่างละเอียดกับพยานโดยแยกกันนะครับไม่อยากจะให้มีทนายความด้วยนะครับเพราะว่าคือจริงๆอ่ะผมก็รู้ว่าเรื่องราวเนี่ยจริงๆเป็นยังไงนะครับผมก็อยากจะให้ทางตำรวจกองปราบเนี่ยดำเนินการเต็มที่ถ้าเกิดเราผมอยู่ๆผมรีบมานะครับเดี๋ยวตำรวจก็จะมีเวลาในการทำคดีน้อยนะครับผมก็เลยปล่อย ก็คือไม่ได้มาหาตำรวจ ก่อนหน้านี้นะครับแต่ว่าวันนี้ทางตำรวจก็ไปหาผมถึงบ้านแล้วนะครับทางชุดสืบอะไรไปผมก็เลย ไหนๆก็คงจะอยากจะคุยกับผมแล้วผมก็เลยเข้ามานะครับแล้วก็ ฝากเจ้าที่ตำรวจนิดนึงนะครับการที่ไปเอาพยานเอาตัวไปเนี่ยโดยที่ไม่มีหมายนะครับจริงๆถ้าไปอย่างถูกต้องเนี่ยนะเอาหมายไปเนี่ยเขาก็ยินยอมไปทุกคนแหละครับหมายมาที่ผมผมก็ยินยอมหรือว่าพยานที่อ้างว่าอะไรลูกน้องเก่าผมนะครับนะแต่ว่านี่คุณเล่นเอา ตำรวจ 2-3 คนไปนะครับแล้วก็ เอาเขามาที่นี่เลยผมบอกให้นะอนาคตนะครับถ้าเกิดเขาบอกว่าที่เขามาเนี่ยเขาไม่ยินยอมขึ้นมานะ คนที่ไปอุ้มตัวนะครับอาจจะโดนข้อหาได้นะในอนาคตนะครับนะทำอะไรให้มันถูกต้องครับมีหมายเขาก็ไปแล้วนะเอาส่วนพี่ๆนักข่าวอยากจะรู้เรื่องไอ้71 ล้านเรื่อง39 ล้านถูกไหมนะคือผมต้องบอกงี้ ผมเนี่ยเดี๋ยวจะพูดได้ที่ไม่มีผลกระทบต่อสำนวนนะครับเรื่อง71 ล้านเนี่ยผมว่าผมพูดไปแล้วนะครับแล้วผมก็ยังยืนยันในคำของผมนะครับแล้วผมก็เชื่อว่าตำรวจกองปราบเนี่ยน่าจะพอที่จะรู้แล้วแหละว่าอะไรเป็นอะไรนะครับจากการที่สอบผู้ต้องหาไม่ใช่ผู้ต้องหาสิจากการที่สอบผู้กล่าวหากับพยานเนี่ยหลายวันนะครับผมว่ามันต้องมีจุดที่ทางตำรวจกองปราบน่าจะพอรู้แล้วนะครับว่าเรื่องราวข้อเท็จจริงเนี่ยเป็นยังไงนะครับส่วนไอ้ที่บอกว่าเอาเรื่องอื่นนะ เรื่องว่าเรื่องรถเรื่องเงิน9ล้านนะคืออะไรพวกเนี้ยมันจะไปเป็นฉ้อโกงได้ยังไงนะครับเพราะว่า เมื่อก่อนเนี่ยผมเอาง่ายๆเป็นที่รักกันนะครับเป็นน้องรักนะเขาให้ผมทำทุกโครงการนะครับนะแล้วผมก็ทำใบเสนอราคานะครับแล้วก็ ส่งมอบทุกอย่างตามที่เขาต้องการหมดทุกอย่างนะครับแต่ว่าพอตอนนี้ไม่รักแล้วนะก็จะมาดึงเรื่องนู้นเรื่องนี้มาคือต้องบอกก่อนครับว่าถ้าเกิดว่าจะไปเข้าฉ้อโกงเนี่ยผมต้องเจตนาจะหลอกเขาสิแต่ผมส่งงานตามที่เขาต้องการหมดทุกอย่างนะแล้วไอ้เรื่องรถเดี๋ยวผมบอกนิดนึงเรื่องรถ พี่ๆสื่อมวลชนนะครับจริงๆเราค้นกันได้นะว่าไอ้รถเบนซ์ G400 Premium AMG Premium อ่ะมันราคาตลาดอยู่ที่เท่าไหร่ 8-9 ล้านเนี่ยมันไม่มีหรอกครับนะแล้วที่บอกว่าผมอ่ะเอาไปให้เช่านะเอานี้ก่อนเรื่องไฟแนนซ์ก่อนดีกว่านะครับเรื่องไฟแนนซ์เนี่ยพิสูจน์ง่ายมากเลยครับแค่ให้พี่อ้อยอ่ะ เอาเอกสารจดทะเบียนมาก็จะเห็นเลยว่าชื่อมันชื่อจตุพรมันไม่ได้ชื่อไฟแนนซ์ฉะนั้นผมจะเอารถไปเข้าไฟแนนซ์แล้วไปผ่อนน่ะผมว่ามันสื่อออกไปเนี่ยมันเริ่มที่จะเลอะเทอะแล้วนะครับแล้วผมเนี่ยนะเป็นคนรักรถจะตายจะเอาไปให้จีนเทาเช่าผมได้ครอบครองรถคันนี้ประมาณสักไม่กี่เดือนเองนะครับซื้อมาน่าจะกันยาพอพฤศจิกาธันวาเขาก็เอากลับไปแล้วนะครับแล้วผมไม่ได้เดือดร้อนขนาดที่จะต้องเอารถดังกล่าวเนี่ยไปให้จีนเทาเช่านะครับนะแล้วก็ ไอเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะรู้กันเรื่องที่สุดคือเรื่องอะไรอ่ะ ประเด็นไหน39ล้านนะผมไม่บอกให้เลยนะครับ39ล้านเนี่ยนะไอ้ที่ผมไม่รู้ว่าพี่อ้อยไปให้การแบบนี้หรือพี่ๆสื่อมวลชนเอาข้อมูลมานะครับแต่ผมจะบอกให้ว่ามันตรงข้ามความเป็นจริงทุกอย่างเลยนะเรื่องนี้ผมจะพยายามพูดไม่ให้พี่อ้อยเนี่ยเกิดความเสียหายนะผมต้องออกแบบนี้ก่อนนะครับแต่ไอ้เรื่องเงิน39ล้านที่สื่อนำเสนอกันนะครับผมบอกให้เลยว่าคนละเรื่องกับเรื่องจริงเลยนะครับเรื่องจริงคือไงเดี๋ยวผมจะเล่าอย่างนี้แล้วกันนะ ไอ้เรื่องเงิน39ล้านเนี่ยนะครับก็ พี่อ้อยเนี่ยเขาได้มีการคุยกับสแกมเมอร์มาเนี่ยตามคำบอกเล่าของเขานะครับว่าเขาคุยมาเป็นปีแล้วนะครับแล้วก็เคยมีการโอนเงินให้จากทางฝรั่งเศสเนี่ยอันเนี้ยผมไม่ยืนยันนะว่าเคยโอนแล้ว โอนรอบ2รอบ3เนี่ยทางฝรั่งเศสไม่โอนให้หรือ ส่งเลขบัญชีไปแล้วทางฝรั่งเศสเขาไม่โอนให้เลยอันเนี้ยผมจำไม่ได้จริงๆนะครับแต่ว่ามันมาถึงผมได้ยังไงนะก็คือเขาก็มาบอกเนี่ยแหละครับว่าคนนี้คือดาราจีนนะไม่ใช่นักร้องนะครับนะเป็นดาราจีนคนหนึ่งผมก็ไปหาชื่อดูอ๋อดาราจีนคนนี้ก็แสดงหนังกำลังภายในอะไรประมาณอย่างเงี้ยครับเขาบอกเขาคุยกันมานานแล้วนะแล้วทีนี้เขาต้องการที่จะให้มาที่ประเทศไทยก็เลย ให้โอนเงินทีเนี้ยการโอนเงินนะครับเขาอยากให้โอนทางบิตคอยน์นะตัวผมไม่มีความรู้ครับโอนไม่เป็นนะผมก็เลยต้องไปให้น้องที่ชื่อนุเนี่ยแหละนะครับไปโอนให้นะพอโอนไปครั้งแรกแล้วบอกว่าจะมาพอ คราวที่สองเนี่ยมาบอกว่า ยังมาไม่ได้จะต้องโอนให้กับทาง บอดี้การ์ดอะไรมาผมก็เริ่มตังหงิดตังหงิดแล้วว่าเฮ้ยมันใช่เหรอ มันจะเป็นสแกมเมอร์หรือเปล่า